สวัสดีครับเพื่อนๆคนรักเกษตรทุกท่าน วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดู มะม่วงเขียวสามรสนะครับ ตอนลูกเล็กๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนปลูกมะม่วงสายพันธุ์นี้แล้ว นะครับไม่รู้ว่าเป็นมะม่วงสายพันธุ์นี้นะครับลืมชื่อสายพันธุ์ อะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้ทราบด้วยนะครับว่ามะม่วง เขียวสามรส นะครับตอนลูกเขาเล็กๆนะครับลักษณะลูก เขาจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ผมก็เลย มาอัดคลิป นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า เขียวสามรสนะครับ ลักษณะมะม่วง ประมาณประมาณนะครับหนึ่งเดือนนะครับลูกเขาจะประมาณนี้ นะครับปีนี้นะครับสวนผม ไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยดก แต่ก็ พอได้กินอยู่หรอกครับ อินทรีย์ครับเพื่อนๆเอาฟางมาใส่ หน้าดินไว้นะครับไม่ให้มัน แห้งจนเกินไป นะครับมีรดน้ำบ้างครับมีรดน้ำบ้างครับไม่บ่อย สัปดาห์ละครั้งนะครับ อ้าวมาเข้าประเด็นกันดีกว่านะเพื่อนๆนะ นี่ครับ เพื่อนๆเขียวสามรส สำหรับผมเขียวสามรส กินช่วงเวลา เขาเรียกว่าอะไรนะครับเพื่อนแก่นะครับที่มันเข้าแกนนะครับเพื่อนๆรสชาติมะม่วงสามรสเขาจะออกเปรี้ยว นิดๆนะครับ ออกมันๆเปรี้ยวๆผมว่าอร่อยดี นะครับผมชอบกินกับ น้ำพริกน้ำปลาหวาน อร่อยครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับลักษณะของเขานะครับเพื่อนๆเขียวสามรส นะครับ ประมาณนี้ต้นของผมมันไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับก็เขาไม่ค่อยได้ยา ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยได้ยาครับเพราะส่วนผมมันอินทรีย์ผมไม่ฉีดยาอยู่แล้วครับ ลูกเขาก็เลยไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้คนทำอินทรีย์อย่างผมนะครับ แต่ถ้าทำอินทรีย์แล้วขยันฉีดยา ไม่ใช่สิไม่ใช่ฉีดยาฉีด พวกฮอร์โมน ฉีดปุ๋ยเกี่ยวกับอินทรีย์อย่างเงี้ยครับหมักปุ๋ยฉีดก็จะ ดีกว่าส่วนของผมอยู่หรอกครับ ของผมนี่ก็ปล่อย นะครับไม่ได้ฉีดอะไร ก็ได้ประมาณนี้นะครับ นี่ดูนี่ลูกนี้นะครับเพื่อนๆ เขียวสามรสครับผม นี่จะพาเพื่อนๆมาดูนะครับว่า สวนที่ปลอดสารพิษ เพื่อนๆจะรู้ได้ไงว่าสวนของเขาปลอดสารนะฮะ นี่เลยครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมครับ มดแดงนะฮะ ถ้าไม่ปลอดสารจริงๆนะครับ มดแดงเขาจะไม่มาอยู่เลยนะครับ นี่ฮะมดแดง รังก็มีสองสามรังเลยครับเพื่อนๆ เพราะต้นมันก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ต้นนี้อายุก็ประมาณ สี่ปีแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดู ลูกนี้ค่อนข้างใหญ่อยู่ครับ นี่ขนาดไม่ดกก็โอเคอยู่นะเพื่อนๆ ติดร่วงเยอะครับเพื่อนๆร่วงเยอะปีนี้นะฮะเพื่อนๆมดแดงเต็มเลยครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแหย่ไข่มดแดงด้วยนะเพื่อนๆ ไข่มดแดงเต็มเลยครับตามรังมันนะนี่ครับ ว่าไม่ดกก็ดกอยู่นะเพื่อนนะเขียวสามรสครับ เขียวสามรส นี่ปีนี้มะม่วงออกช้า เพื่อนๆดูครับร่วง ก็ปล่อยเขาร่วงก็ไม่เป็นไร ร่วงเต็มเลยครับ ลูกใหญ่ก็ยังร่วงเลยครับเพื่อนๆ อย่างว่าแหละเนาะ ส่วนเราอะ เอ็น ซี ครับ ไม่ได้ฉีดอะไร แล้วก็ถ้าขยันทำ เอ็น ซี ก็ฉีดยาก็จะไม่ร่วงเหมือนสวนผมหรอก ส่วนผมไม่ค่อยได้ฉีดยาอะไร ลูกนี้สองลูกเลยนะฮะเพื่อน ตัดแม่มันถึงดินนะครับ ให้เขาออกประมาณนี้ เวลาเราเก็บกินก็เก็บง่ายดีนะครับโอเคครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ เอามะม่วงเขียวสามรสมาฝากเพื่อนๆนะครับ ลักษณะผลนะครับของมะม่วงเขียวสามรสนะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ปลูกมะม่วงแล้วนะครับ ลืมสายพันธุ์มะม่วงนะครับ ลักษณะลูกมะม่วงของเขียวสามรสเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามคนรักเกษตรนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ